สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็กับข้าวอีสานมาพ้อมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ ครับวันนี้ก็มาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยใส่หยังพริกเด้อพี่น้องใส่ฝุ่นขี้ไก่เด้อครับนี่ครับก็เป็น วิธีการของการใส่ปุ๋ยพริกครับนี่คือปลูกพริกไว้เด้อพี่น้องนี่ครับเริ่มใหญ่แล้วครับ คลิปก่อนนี่ก็ถ่ายลงไปตอนปลูกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ครับคือการปลูกพริกครับ หดน้ำแต่ยามมื้อเช้าเด้อยามมื้อแลงบ่ได้หดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เนี่ย อาจจะย้อนแสงนะครับนี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้องปลูกไว้ตาม คูสาพี่น้องหาได้ขายครับปลูกไว้กินไว้อยากได้ขายก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เฮาสิโรยด้วยฝุ่นขี้ไก่ครับหดแต่น้ำแต่ยามเช้านี่ครับต้นพริกครับ เริ่มใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับเริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วครับนี่ก็เป็นขอกน้องสาเด้อพี่น้อง น้องสานี่ก็สิมีปลูกหญ้า ไว้ให้งัวครับนี่ตะเกียวห้อยเกี่ยวหญ้าให้งัวให้หยังแล้วครับผมนี่ก็เป็นน้องสาที่เลี้ยงปลาครับ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนี่ครับ ก็มีปลาแหน่บ่หลายแล้วครับปล่อยปลานิลประมาณ1,000กว่าตัวนี่แหละครับนี่ไว้ถ้าอยากจะกินครับก็มีปลูกหญ้าแหน่ตามคูสาแหน่ไว้เกี่ยวให้งัวนี่ครับพริก ครับ ตอนนี้ก็พูดแบบโบราณอยู่นี่ครับก็มีบักแตงที่ปลูกไว้ครับบักแตงเด้อพี่น้องแตง แตง แตงสร้างแตงม่วงบ้านเฮานี่แหละพี่น้องนี่ครับ ปลูกไว้ตามห้องหัวนี่ครับสร้างห้องหัวขึ้นให้มันเกี่ยวขึ้นตามห้องหัวเด้อมีบักเขือมีบักถั่ว นี่ครับ ก็มีบักแตงสร้างแตงนี่นะครับพี่น้องเด้อนี่ครับ ปลูกนี่ครับ แตงสร้างแตงหยังนี่ครับ ก็สิมีต้นบักถั่วนี่ครับปลูกไว้งามเลยครับพี่น้องนี่ปลูกไว้เนี่ย ปลูกถั่วปีเด้อครับหน่วยมันออกสีออกสีม่วงนี่ครับ แตงนี่ครับปลูกแบบธรรมชาติพี่น้องขุดๆๆแล้วก็ปลูกเลยครับพี่น้องเอาในมันแห้งๆนะครับพี่น้องปลูกนี่ครับเริ่มจอหมากจอหน่วยแล้วครับนี่พี่น้องนี่ครับ เนี่ยเริ่มมีหน่วยแล้วครับนี่กำลังสิ งามแล้วครับปลูกไปพุ่นเด้อพี่น้องนี่ครับนี่ครับปลูกไปตามขอกถนนหนทางนี่แหละครับพี่น้องคนทำแต่ยามมื้อเช้าครับผมเริ่ม ปลูกกินพี่น้องเหลือกินก็จังว่าขายเด้อพี่น้องอันนี้ครับก็เฮ็ดปีแรกครับผมปีนี้ก็ลองๆเบิ่งปลูกเบิ่งครับ <laughs> นี่ครับคือเบี้ยบักตัวนี่ครับ กำลังเริ่มสิใหญ่ขึ้นมานี่ครับเนาะ เนี่ยเป็นผักเป็นหญ้า มีแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องนี่ครับตามรอยพ่อนี่ครับ สิมียอดผักอีตูแน่นี่ครับ ยอดผักอีตูใหญ่ๆหอมๆนี่ครับ หอมคักครับนี่ครับพี่น้องก็ไว้ถ้าอ้อมใส่ปูใส่ปลาแกงใส่กบใส่เขียดใส่หน่อไม้นะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็น ป่าหญ้านี่ครับวิธีการเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อปลูกบักทั่วนี่ครับปลูกทั่วปลูกอื้อ เป็นวิธีการปลูกนะครับ ปลูกไปตามขอกตามหนองตามคลองตามอหย่างนี้นะครับนี่ครับ เป็นยอดบักอือครับ ปลูกตามป่าตามหยังนี่นะครับ ปลูกไว้ครับ เดี๋ยว ต่อไปก็เป็นป่าหญ้าครับเลี้ยงงัวนี่ครับเกี่ยวให้งัวให้หยังครับปลูกต้นกล้วยต้นบักถั่วต้นหยัง เนี่ย แต่ว่าทันสมัยขึ้นมาหน่อยหนึงก็คือคุณพ่อเพิ่นติดสปริงเกอร์เลยพี่น้องนี่ครับเป็นสปริงเกอร์ครับพี่น้องทันสมัยเนี่ยจักหน่อยนี่ครับสปริงเกอร์ เนี่ย เป็นสปริงเกอร์ได้พี่น้องนี่พิธีปิดสปริงเกอร์กับวางท่อตาม นี่ครับเป็นราวยาวอย่างนี้นะครับที่ทันสมัยขึ้นมานำนี่ครับปานในสนามกอล์ฟเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เนี่ย ภาพสวยๆยามแลงนี่ครับติดเป็นสปริงเกอร์จะมีน้ำพุ่งออกจังซี่นะครับ เนี่ย ผมบ่ฮู้ว่าคุณพ่อเพิ่นลงทุนจักบาทนี่ครับเป็นสวนบักพริกสมัยใหม่ครับพี่น้องนี่ครับติดสปริงเกอร์แน่นี่ครับรูปสวยๆครับผมเนี่ย <laughs> เนี่ยครับติดสปริงเกอร์ยามแลงนี่ครับน้ำจะออกพุ่งออกแบบนี้ครับ นี่ครับทันสมัยขึ้นมาหน่อยนึงบ่ได้หลากสายขวดเด้อพี่น้องเป็นสปริงเกอร์ นี่ครับ เป็นสปริงเกอร์ ใส่ยามแลงสปริงเกอร์เจมบอล007นี่ครับใส่ชื่อให้นี่ครับเป็นหัวสปริงเกอร์ได้พี่น้องมันจะหมุนครับผมจะน้ำพุ่งไปประมาณ3 เมตรนี่แหละพี่น้องแต่ละตัวนะครับน้ำจะพุ่งออกได้ครับ เนี่ย
บ้าบ่เดี๋ยวนี้
นี่ครับมาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับ คุณแม่เพิ่นก็ได้เปิดสปริงเกอร์ นะ เป็นวิธีทันสมัยขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับผมนี่ เนี่ย ปาดในสนามกอล์ฟกับบ่ปาดเด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาดิครับ เนี่ย สปริงเกอร์ อันนี้บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดอยากลอกเลียนแบบก็ได้ครับนี่ครับคือพิธีหดบักพริกหดแปลงสวนใหม่รุ่นใหม่ครับนี่ครับ ครับทันสมัยขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้องพุ่งอยู่ตัวหนึงประมาณความกว้างความถี่อยู่ประมาณ5 เมตรครับพี่น้อง น้ำจะพุ่งออกนี่ครับ ภาพสวยๆงามๆยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อครับ เนี่ย ตามรอยก็วิธีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแต่ตัวนี้เป็นทันสมัยแล้วพี่น้องเป็นสปริงเกอร์เนี่ย ของคุณพ่อ <laughs> เนี่ยครับสปริงเกอร์เป็นภาพสวยๆยามมื้อแลงนะพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังสิตกดินประมาณ5 โมงกว่าแล้วครับพี่น้องนี่ครับสปริงเกอร์ ข้างล่างก็จะเป็นปลูกบักพริกไว้นะครับ งามครับ ภาพสวยๆครับ น้ำก็จะพุ่งไปข้างละ 5 เมตรเนาะพี่น้อง รวมแล้วก็เป็น 10 เมตร อยู่ประมาณนี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้แหละครับ พุ่งออกครับ แต่ละตัวนะครับ สปริงเกอร์ภาพสวยๆ งามๆ ยามแลงนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งนี่ครับ น้ำมันก็สิตกอยู่ประมาณส่ำนี้ เนี่ย กำลังทดลองใช้มื้อแรกครับ เนี่ย ภาพงามๆ สวยๆ นี่ครับ สปริงเกอร์ตัวใหม่ นี่ โอ้ งามงามงามพี่น้อง งามครับ เป็นวิธีทันสมัยขึ้นมาแล้ว ก็บ่ต้องย่างหดยากเลยพี่น้อง เฮาเสียบปลั๊กไฟแป๊บเดียวครับ มันก็ขึ้นมาละ สปริงเกอร์ครับ พี่น้องว่าจั่งใด ทันสมัยบ่ครับ ครับ ติดตาม เนี่ย ภาพสวยๆ งามๆ อาจจะย้อนแสงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งชัดๆ กันเลยครับ น้ำจะพุ่งออกจังซี่นะครับ น้ำประปาเด้อพี่น้องครับ ใส่น้ำประปาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ที่สปริงเกอร์ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ